สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับเช่นเคยแลนด์สล็อต Channel เนาะอ่ะในรอบนี้เรามาเปิดกันในหน้าเกม Monkey King ครับหรือว่าเกมราชาวานรในตำนานนั่นเองครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกันนิดนึงนะเพื่อนๆนะในกลุ่มนะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกเนาะที่ผมปักหมุดไว้นะในกลุ่มก็เป็นกลุ่มพูดคุยเนาะแล้วก็มีแบบเพื่อนๆสมาชิกก็จะมาแค่มาบอกว่าเกมไหนมันกำลังแจกกำลังแตกอยู่เนาะเราก็สามารถไปตามเขาได้เนาะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมนะครับเพื่อนๆครับนี่เป็นโปรแกรมแจ้งเกมทุกๆชั่วโมงเนาะ ของกลุ่มเรานะอ่ะก็ประมาณนี้ครับจะมี 3 ค่ายทั้ง PG Joker แล้วก็ Pragmatic เนาะในรอบบ่ายวันนี้ก็มีเกมแปะนะแต่ผมเข้าไปเล่นไม่ทันเนาะเพื่อนๆก็ไปแตกกันมาหลายคนเลยนะอ่ะประมาณนี้ครับกับกลุ่ม Go Time เนาะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกม Monkey King ดูนะเพราะว่าไปเล่นเกมตลาดมาแล้วแบบ คนเล่นเยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเกลือนิดนึงเนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมเกมนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Monkey King ราชาวานรในตำนานครับเพื่อนๆครับไปครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆฮะเอาตัวมาที่800 บาทเนาะเดี๋ยวผมจะมาลอง bet ต่ำๆดูก่อนเนาะ auto bet 10หมุนนะดูหน้าร้านนิดนึงเนาะลองหนีจากแบบเกมที่คนเล่นเยอะๆเนาะมาเล่นเกมที่แบบคนเล่นน้อยๆดูบ้างครับเพื่อนครับเผื่อมันจะได้ดีเนาะ อ่ะ แหม พอเราหนีมาปุ๊บมันก็ไม่จ่ายก็ไม่คำนวณอีกแล้วเพื่อนครับโอ้โห PG มึงจะแข็งไปไหนครับพี่ครับ มาลองเพิ่มดูครับเป็น10โอ้ย ขนาดนี้แบบหนีจากเกมที่คนเล่นเยอะๆแล้วเนาะมาเล่นเกมแบบคนเล่นน้อยๆถ้ายังไม่จ่ายก็คือ น่าจะหนีจาก PG ได้เลยครับพี่เพื่อนครับไปโจ๊กเกอร์ไป PP ดีกว่าครับโอ้โหไม่จ่ายเลยครับเพื่อนครับ อ่ะคำนวณมาละ ต่อได้ไหม ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องแบบคำนวณบ้างเนาะถ้าแบบไม่คำนวณเลยแม่งก็ตายเลยครับเพื่อนครับ เกมปั่นแม่งไม่คำนวณก็คือเจ๊งกระบงจงเบงครับเพื่อนครับ โอเค คำนวณบ้างแล้วเพื่อนครับโอ้โหเป็นชุด มันต้องอย่างนี้สิไม่ใช่แบบมึงจะดูอย่างเดียวเลยครับเพื่อนครับ ตายเลยตายเลยอ่ะ โอเคได้มา56 บาท ถือว่าโอเคอยู่นะ มาคำนวณเอาไม้หลังๆเนาะ ไม้แรกๆพอเรากด auto 10หมุนก็ไม่คำนวณนะมาคำนวณเอาไม้8ไม้9ไม้10ละอ่ะลองดูฮะลองขึ้น bet ไป เราทุนมาเยอะหน่อยเนาะรอบนี้เราก็ขึ้น bet ได้นะ มาฮะ10หมุนจัดไป bet 20นี่ดูสิพอแบบอย่างนี้มันไม่ค่อยคำนวณเนาะ ดูสิมันไม้8ไม้9จะคำนวณไหมครับเพื่อนครับ นี่ไง มันไปคำนวณเอาไม้8ไม้9ไม้10อะไรอย่างงี้เนาะ ดูสินั่นไงโอเคต้องจ่ายบ้างแล้วเพื่อนครับโอเค56 บาทแล้วครับต่อได้ไหมหมับเข้าให้สวย มันต้องมีคอมโบคำจ่อยอะไรพวกนี้บ้างเนาะไม่ใช่แบบจะดูดอย่างเดียว อ่ะ137 บาทได้นอกมานะ จริงด้วยครับเพื่อนครับมาคำนวณเอาไม้8ไม้9ไม้10แล้วเนาะ ขออีก30หมุนแล้วกันมา ลองดูฮะ ยอดของเราจะหมดก่อนหรือว่า <laughs> มันจะเข้าฟรีให้บ้างครับเพื่อนครับ ซื้อก็ไม่ได้เข้าฟรีก็ไม่เข้านี่ก็คือตายเลยครับเพื่อนครับ หนีมาแล้วยังไม่เจอแบบของดีๆนี่ก็ไม่ work นะเพื่อนนะ อ่ะ เอ๊มันต้องอย่างนี้ฮะกระบองยืดไป โอ้โห แหมไม่มีแบบสวยๆงามๆเลยเนาะมันต้องอย่างนี้เพื่อนครับตอนนั้นมาเคช่อง2เพื่อนโอ้โห ได้อยู่เคช่อง2มาสวยไป161 บาทแล้วครับ3 ตาครับต่อเนื่อง scatter ลงมา2ตัวเพื่อ ขอ3ครับเพื่อนครับ2ตัวมันไม่ได้ ไอ้เผือน เข้ามา bet 20นี้น่าจะ work เนาะถ้ามันเข้ามานะ มาลองดูฮะ แหม ไม่เข้ามาขอแต่งนอกก็ได้ครับเพื่อนครับขอเป็นชุดสัก500-600เนาะ เริ่มดูดอีกแล้วครับเพื่อนฮะ แหมเราอุตส่าห์หนีมาฮะอย่างที่บอกเนาะ ไป bet 30ฮะลองเปลี่ยนดูบ้าง เฮ้ยอ่ะมีลุ้นครับเพื่อนครับลองดูมันจะเข้าไหมนะ ลงมาลงมาลงโอ้โหไอ้ลิงเอ้ย มารอให้ดีใจแล้วก็ไม่ลงมาครับเพื่อนครับ แหม ยาวๆไปเพื่อนโอ้โหแหม อุตส่าห์มาแบบนี้ก็แบบไม่คำนวณอีกนะ ยังไงสิหมดไหมฮะ10ไป ต่อเนื่องมาเพื่อน ไม่มีลาย combo สวยๆเข้าฟรีมาแล้วครับเพื่อนครับ bet 30ครับ มาลองดูว่า bet 30มันจะจ่ายหรือเปล่านะมา ลองดูฮะ ที่ลิงเรามา ยืดไป ดอกแรกว่าวไปแล้วครับเพื่อนครับดอก2โอเค85 บาท ต่อเนื่องมาครับ ไม่มีลาย combo สวยๆเลยว่ะ ดูสิไม่คำนวณอีกยืดไปเพื่อน ยืดไปเพื่อ แหมยืดไปก็ไม่คำนวณอีกครับโอ้โหดอกนี้444สวยงามมากเพื่อนครับ มับโอ้โหแหมไม่ combo นะได้มา529 บาทแล้วเนาะ ลองดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่มับเข้าให้มันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับโอ้โห1,152 บาท ต่อเนื่องมับเข้าไปอีก1,080 บาท <laughs> มันต้องอย่างนี้สิอุตส่าห์หนีจากเกมแบบเกมตลาดแล้วเนาะมันต้องมาอย่างนี้ครับเพื่อนครับ แหมนึกว่าจะไม่จ่ายแล้วเพื่อนครับ โอ้โหยืดมาไม่มีตัวจ่ายอีก ยืดมา เจ๊สวยงามคูณไปต่อเนื่องมาเพื่อนเค3คิวได้อยู่หมับเข้าให้อีก540 บาท ต่อเนื่องมาเพื่อน10โอเคฮะแบบนี้มันโอเคเลยฮะ เราอุตส่าห์หนีจากเกมแบบเกมตลาดเนาะมาแบบเกมแบบนี้ก็โอเคฮะเพื่อนฮะมาพอดีกว่าฮะหนีจากเกมที่มันคนเล่นเยอะๆเราลองมาแบบเกมที่คนเล่นน้อยๆดูเนาะเผื่อมันจะเข้าฟรีแบบนี้บ้างครับเพื่อนครับแล้วก็แบบจ่ายดีแบบนี้เนาะ แต่มันก็ถามว่ามันจะจ่ายเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วเนาะแม่งต้องขึ้นถึง bet 30กว่าจะเข้าฟรีให้นะอ่ะแต่ก็โอเคครับเพื่อนๆครับสบายใจละก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะแลนสล็อต Channel ครับเพื่อนๆครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม โกไทม์เนาะก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะไปแล้วครับเพื่อนครับ bye ครับ